สวัสดีท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ริมแม่น้ำยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่นี่เนี่ยมีวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งชื่อว่าวัดจองคำนะฮะชื่อคล้ายๆกับวัดที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็จะเป็นวัดในเชิงศิลปะออกไปทางมอญออกไปทางไทยใหญ่ออกไปทางพม่าหน่อยนะฮะอยู่ริมแม่น้ำเลยแม่น้ำยวมนะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์จากอ่าดอยจากเชียงใหม่เนี่ยวิ่งมาที่แม่สะเรียงเลยก็เสียดายที่ไม่ได้แวะที่เที่ยวริมทางค่อนข้างเยอะนะที่เที่ยวระหว่างเส้นทางฮอดมาแม่สะเรียงเนี่ยแต่ว่าเราก็บิดเต็ม max speed เพราะว่า <laughs> มันมืดแล้วพอห้าหกโมงเนี่ยมันต้องเข้าที่พักแล้วมันมืดเร็วแล้วก็อากาศก็หนาวเพราะที่เนี่ยเป็นดินแดนภูเขาค่อนข้างที่จะห่างไกลแล้วหาพื้นที่ราบที่ราบแบบ ค่อนข้างยากนะเพราะว่าเป็นดินแดนหุบเขาใช้แบบภูเขาอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ ที่อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเมืองสงบสงบแบบ slow life มากๆแล้วก็ยังยังไม่วุ่นวายนะเหมาะสำหรับมาเที่ยวเลยแหละมีแม่น้ำไหลผ่านถึงสองสายนะแม่น้ำแม่สะเรียงกับแม่น้ำยวมนะครับก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะมาเดิน slow life ช้าๆชิลๆสัมผัสอากาศหนาวเย็นๆอยู่กับริมแม่น้ำตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเที่ยววัดแล้วก็ เดินดูนั่นดูนี่ดูศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ดูชีวิตความเป็นอยู่แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดสุพรรณรังสีวัดจองคำตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอันนี้จะเป็นสามแยกเล็กๆไม่มีสัญญาณไฟแต่ว่าอาศัย แบบรถว่างก็ข้ามเลย นะ วัดจองคำอยู่ใกล้อยู่ริมแม่น้ำยวม เป็นอีกวัดหนึ่งที่เป็นศิลปะออกไปทางไทยใหญ่มีสิงห์ซุ้มประตูทางเข้าวัด วัดสุพรรณรังสีหรือวัดจอมคำ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ไหมที่เป็นหลังคา ทรงอย่างเงี้ยทรงไทยใหญ่นะฮะเอาไปทางมอญ พม่าไทยใหญ่แล้วก็มีเจดีย์เล็กๆอยู่ ข้างๆ ไม่รู้ข้างบนขึ้นได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็นศาลาการประเรียนหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิหารอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้างบนขึ้นไปเอาได้กะครับ ข้างบนเนี่ย เป็นอะไรครับผม ข้างข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นโบสถ์ธรรมดานะคะ
อ๋อมีพระ อ๋อเอออย่าขึ้น
เป็นพิพิธภัณฑ์นะว่าหาว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าไม่ใช่ เป็นโบสถ์ธรรมดา
อ๋อเป็นวัดเก่าเนาะ วิหาร เจดีย์เล็กๆตรงนั้น ถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง ค่อยๆเดินขึ้นไป อ๋อมีคนมาทำบุญกันนะ ครับหลังจากที่เราขึ้นไปด้านบนวิหารมาจะมีพระมาทำบุญนะฮะประชาชนก็ นำสังฆทานมาถวายสังฆทาน ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ คล้ายๆกับศาลพระภูมินะฮะ เนี่ยเป็นหลังคาที่ พระครู อนุสนธรรมกิจดวงพร เป็นที่เก็บอัฐิไหมที่มีชื่อชื่อพระอยู่นะฮะ เป็นโลหะ เราเดินออกมานอกวัดกันแล้ว เห็นมีของกินกันอยู่นะตรงนี้จะมีสิงอยู่ด้วยเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยจะสวยมากเลยแต่เราคงไม่ได้อยู่ถึงเพราะว่า กลางคืนเนี่ยจะมีไฟส่องไฟสว่างแล้วก็สะท้อนกับ ริมแม่น้ำนะฮะ บ้านเรือนที่นี่ก็ยังเป็นบ้านไม้อยู่นะฮะยังเป็นแบบชุมชนเก่าๆอยู่ บ้านไม้สองชั้นอยู่ในย่านชุมชนย่านตลาด ย่านเศรษฐกิจการค้าของเขานะฮะ อันนี้เป็นขนมเดี๋ยวนะดูชื่อกันอารวานะฮะ
ค่ะ
อารวากระเต็งหมูอันนี้อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห่อละสิบบาทค่ะ
อันนี้ทำด้วยแป้งกับอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นแป้งสาคูกะทิแล้วก็น้ำตาล
อืมอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
รสชาติจะหวานๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
ขายอยู่หน้าวัดทุกวันไหมเนี่ยอันนี้เหมือนกันไหม
อันนี้แป้งโม้ค่ะ
เป่งมงเป่งมงทำจาก
จะเป็นแป้งน้ำตาลค่ะ แล้วก
อ่าเป่งม็ง
น้ำอ้อย
ข้างหน้านี่เป็นเป็น
ข้างหน้าเป็นกะทิ
อ่ากะทินะอันนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมอันนี้พี่แกะดูหน่อย
ค่ะ
อันนี้พี่เอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ อันนี้เก็บไว้ได้นานไหมหรือต้องกินภายในวันต่อวัน
อันนี้ถ้าแนะนำก็เป็นวันต่อวันนะคะ เพราะว่ากะทิสด
อันนี้น่ากินจัง เอออันนี้จะเป็นข้าวไหมเนี่ยตรงนี้
อันนี้เป็นสาคูค่ะ
เป็นสาคู
ค่ะสาคูแล้วก็แป้ง
อ๋อ ไอห่อด้วยใบอะไรครับเนี่ย
ใบตองตึงค่ะ
ใบตองตึงอันนี้เป็นอาหารไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเป็นขนมแบบขนมไทยใหญ่เนาะ ห่อด้วยใบตองตึงเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู ขายที่หน้าวัด อันนี้เขาเรียกเรียกวัดอะไรนะ
วัดสุพรรณรังสีค่ะ
วัดจองคำอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
วัดสุพรรณรังสี
ค่ะ
หมดทุกวันไหมเนี่ย
หมดทุกวันค่ะ
อ่า ครับหลังจากซื้อขนมเรียบร้อยเราก็จะ ไปเที่ยวกันต่อนะ <laughs> ไปเที่ยวกันต่อ ครับหลังจากที่เราเที่ยววัดจองคำที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะฮะก็ได้ขนม ขนมไทยใหญ่นะครับผมขนมที่ทำจากแป้งน้ำตาลแล้วก็กะทิแล้วห่อด้วยใบตองตึงแบบนี้ใบตองนี่ก็จะเป็นใบตองที่เจอได้ทั่วไปในป่านะครับ วันนี้ดีนะเพราะว่ามันอยู่กับอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำยวมแม่น้ำยวม ไหลผ่านนะกลางคืนเนี่ย เพื่อนบอกว่ากลางคืนเนี่ย <laughs> เอ่ยชื่อแล้วกันนะคมสันชาแนลนะบอกกลางคืนเนี่ยเขาติดไฟสวยมากแล้วก็มีของขายริม ริมแม่น้ำยวมนะได้เป็นความเป็นศิลปะมากเลยแต่เราก็ไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อวันนี้พาท่านมาดูศิลปะไทยใหญ่แล้วก็เป็นวัดอีกแบบหนึ่งที่น่ามาทำบุญน่ามาเที่ยวเงียบๆสงบที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ